นทุกอย่าง สิ่งดีงามที่เรามีร่วมกัน มาวันนี้เธอบอกฉันจะแยกจาก
อันนี้เสียงจาก
ด้วยเธอนั้นไม่พอใจ
ตรงนี้นะครับ
ที่ฉันเป็น
ติดตั้งคอร์สจาก BOTH Audio Technic
และวันนี้ในหัวใจ สุดรำเพ็ญ
เสียงนี่โอ้ยรายละเอียดมาเต็มครับ
สิ่งเธอเห็น
คอร์สเขาดีนะครับ
ฉันเป็นเพียงตัวตลก วอนฟ้า
เนี่ย
ช่วยบอกเธอให้ที ว่าฉันนี้เสียน้ำตาด้วยอาวรณ์ บอกว่าฉันรักเธออย่างแน่นอ
ตอนแรกนี่เสียง
น อย่าตัดรอน
ก็สไตล์
ฟ้าเอ่ยช่วยฉัน
ปากโหลดครับจะทำยากหน่อยนึงครับ แล้วก็มีแหลมจรวด
บอกฉันทีฟ้าเอ่ยฉันช้ำอก ที่ฉันเป็นตัวตลกผิดหรือไร เหตุไฉนฉันให้ความสุขผู้คนมากมา
ก็ ไว้ติดตามชุดนี้ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวลงให้ชมกันนะ
ย แต่ทำไม
บอก บอกได้เลยว่าโหดสุดๆ
ฉันเองต้องเสียน้ำตา
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวทำรถแห่ อันนี้ ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าเสียงเบสเนี่ย ถ้าอยู่สองจุดมันจะเบลอนะครับ ผมจะปิดเบสอยู่รถแห่ไว้นะครับ ตอนนี้เปิดทั้งคู่ อ่า เนี่ย มันจะเบาแล้วก็ดังขึ้นนะครับ ถ้าไม่ทำดีเลย์ใส่กันนะครับ ตู้สองจุดมันจะดังสองครั้งนะครับ มันจะเพียงฟังเพียงฟังเลย นี่เฉพาะชุดหลัง เนี่ยชุดหน้า มันจะดังสองครั้ง โอเค ผมจะเซฟไว้นะ เพราะว่า คอร์สตัวนี้ ใช้งานเป็นชุดสองชุดได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งสองเป็นเบส พี เอ ใหญ่นะครับ สามสี่เป็นกลางแหลม พี เอ ใหญ่ ห้าห้าเนี่ยเป็นมอนิเตอร์ครับ เนี่ยเนี่ยมอนิเตอร์ หกเป็น horn ครับ โน horn เจ็ดเป็นเบสรถแห่ครับ แปดเป็นเสียงกลางรถแห่ครับ ก็เวลาใช้ก็เอาไปเสียบได้เลยครับตามช่อง เสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วครับอาจารย์
ลองไม่ตกหน่อยผมดู
ลองไหมครับ
ไม่ดู